หนุ่มโสด ไม่ชอบก็ไม่ชอบคุณเลย ไอ้ท่อคุณเนี่ยเหม็นก็เหม็นเลยแต่มีบางบ้านหอมท่อจังเลย
หอม
ก็หอมเลยก็มีบางบ้าน
คนชอบก็ชอบ
นอกจากจะหอมท่อนะกูก็ขี้ค่ะ ขี้ค่ะบางบ้านนี่ก็เอานี่วิ่งสู้แล้วนี่กูแหกขี่ขายดูเลยค่ะกูยิมนาสติกค่ะหนุ่มโสดโอเค
1 2 3มี3โพเดียม
ดับไฟหนึ่งคนก่อนเหลืออีกสองคนมาเคลียร์กันไปชายแท้เลย มา เอาละ เราเหลือสาวโสดอยู่2คนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำให้หนุ่มโสดรู้จักทั้งสองคนเลยเราเริ่มต้นจากใบตองนะครับ ในข้อมูลบอกว่าใบตองนั้นเป็นพิธีกรครับโอเค ส่วนขิม เป็นนักศึกษาครับ โอเค แต่ทั้งคู่นั้นมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือเขาหอมท่อเหมือนกัน
เขาดมได้
เขาไม่ใช่พวกเหม็นท่อ
เขาเหม็นได้
แต่นี่ แต่แม่แขเนี่ยเหม็นก็ได้ไม่เหม็นก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่อารมณ์เขา
ปล่อยจอยปล่อยจอยวันนี้อยากหอมหอมวันนี้อยากเหม็นเหม็น
บางวันอาจจะโดนด่าก็ได้เลย
โอเคต้องเดาเอาล่ะเพราะฉะนั้น คำถามที่คุณเตรียมมาครับหนุ่มโสด
ครับอยากจะถามคุณใบตองกับคุณขิมนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยมีงานอดิเรกอะไรหรือเปล่าครับหรือว่าถ้าไม่มีเนี่ยคิดอยากจะทำอะไรครับ
มีงานอดิเรกอะไรไหม ถ้าไม่มีคิดจะทำอะไรไหม ถาม
ไม่มีค่ะแล้วก็ไม่ได้คิดจะทำอะไร
โอเค ใบตองนะฮะมาก่อนแล้วอยู่โพเดียมต้นกว่าก็จะได้ตอบก่อนครับหนึ่งงานอดิเรกคุณมีไหมครับ
มีค่ะ
ถ้ามีเข้าข้อนี้แหละครับคุณทำอะไรครับ
ชอบไปคาเฟ่ค่ะชอบกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูก็ ชอบกินกาแฟทำกาแฟแล้วก็ทำร้านกาแฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่างานอดิเรกก็คงแบบไปคาเฟ่อะไรอย่างงี้ประมาณนั้นค่ะ
ครับ คุณแม่ยืนหลบเจ้าหนี้อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าครับ
แม่เป็นคนขี้อายค่ะ
อ๋อ ระหว่างที่ลูกพูดคุณแม่ก็พูดเร็วๆสิพูดเร็วฉันเขินได้แย่อยู่แล้วเนี่ยแกพูดเร็วๆสิแกพูดเร็วๆผมก็ตกใจ
แม่เป็นคนขี้อาย
แม่ขี้อายแม่ขี้
ว่าเอ๊ะ
แม่ขี้
อาย
คุณแม่ยืนหลบเจ้าหนี้อยู่โอเค
อาย
อ่ะ ของเธอคือเกี่ยวกับกาแฟเลยทั้งกินทั้งทำทั้งเช็คอินร้านกาแฟเลย ขิมล่ะครับขิมมีงานอดิเรกไหมครับ
ค่ะก็จริงๆชอบ แบบหนูชอบฟังเพลงชอบออกไป hang out ชอบเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ออกไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่
โอเค ดีจังเลยนะถ้าเกิดพลอยเป็นแคนดิเดตนะงานอดิเรกคืออะไรอ๋อดิฉันเหม็นท่อเล่นค่ะ ดิฉันจะออกไปตามถนนแล้วเช็คว่าคันไหนเหม็นกว่ากัน
ไม่ได้นับเป็นงานอดิเรก
โอเค
อ่ะ
ก็ถือว่าเป็นคนมีไลฟ์สไตล์ทั้งคู่แหละครับหนุ่มโสด
ชิวๆดูชิวๆ
เอาละหนุ่มโสดครับคุณต้องตัดสินใจดับไฟอีกคนแล้วพาคนที่ใช่มาเจอเราครับเชิญครับไป ว้าวโอเค
ก็ยินดีกับแม่แขด้วยที่จะได้ท่อกลับไปดม
ไม่ใช่ท่อครับเขาไม่ได้ได้มอเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อค่ะ
เป็นก็ทำความรู้จักกับลูกสาวนะฮะ
ถูกใจไหมคนนี้ถูกใจไหมแม่แข
ถูกใจค่ะ
อ๋อ
คืออย่างน้อยลูกเราไม่ทำต้นไม้เขาตายแน่นอนและที่สำคัญก็คือลูกเราไม่ใช่พวกเหม็นท่อด้วยครับ คุณแม่ถนัดมือไหนครับ
ปกติมือขวาค่ะ วันนี้มือเจ็บ
<laughs> แล้วถ้าไม่ปกติอะฮะ
วันนี้มือเจ็บค่ะ
อ๋อมือเจ็บใช้มือซ้ายแล้วกันฮะมือซ้ายทำนิ้วชี้ๆนะฮะ
ค่ะ เอามือขวาดีกว่าค่ะ
เอามือขวานะฮะเดี๋ยวผมให้สัญญาณ
ได้อยู่ถ้าไม่สูง
นับ1ถึง 4,800 นะฮะให้
นานไป3ก็พอ
โอเค นับ1ถึง3คุณแม่นะฮะคุณแม่ โปรเจกต์เสียงเลยไปเดทกันอย่างนี้นะฮะไปเดทกันเพราะลูกฉันไม่เหม็นท่อ
ไปเดทกันพอไปเดทกันพอแค่ประโยคนั้น
โอเค โอเคอ้าว1 2 3
ไปเดทกัน
มีความรักและฉันมีความสุขแมทช์ดีแบบนี้ไม่คบกันดีโปรดเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดผู้เฝ้ารอ พอดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
และเมื่อหนุ่มสาวได้ออกไปเดทกันแล้ว ทีนี้ก็ถึงคราวของ love guru ตัวแม่ขาประจำคนนี้ ที่ถึงแม้วันนี้จะไม่ได้มาทำหน้าที่ แต่ก็ขอมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชม แต่จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลย
ต้องพาดหัวแบบข่าวบันเทิงเลยว่าโลกโซเชียลเนี่ยลุกเป็นไฟฮะคุณผู้ชม เพราะว่าเซตภาพล่าสุดโอ้โหคุณดูฮะโอ้โหคุณพระ ช่วยขยับแขนนิดนึงได้ไหมอ่ะคุณดูฮะ
เผ็ดร้อนจังเลยอ่ะโอ้ย
ฮะ ว้าว
ค่ะ ปีนี้ 52 แล้วนะคะ ก็เลยถ่ายเก็บไว้ดูค่ะ
อืมครับ
แต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามีรูปเด็ดกว่านี้อีกนะ
อุ้ยอยากดูเลยอ่ะ
มีเด็ดกว่านี้อีกอะ
ฮะ
เอาไปดูเลยมันเป็นช่วงแบบแย่ๆที่เรารู้สึกว่าเราแบบผิวแห้งกร้านผิวไม่กระชับนะคะ
ครับ
ริ้วรอยเนี่ยเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยเห็นชัดมากเลยค่ะ คือแอนใช้ครีมกระปุกละเป็นหมื่นเนี่ยนะคะ ก็แบบยังมีปัญหาอยู่เรียกว่าแบบเอาไม่อยู่อะค่ะ
ครับครับ
เพราะว่าไม่ใช่สูตรเพื่อผิววัยเราไงคะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยแอนต้องขอขอบคุณนะคะ minus 20 นะคะ ที่แบบว่ากอบกู้ความมั่นใจให้กับแอนนะคะ ให้กลับมาโดยเฉพาะสูตรใหม่นี้ค่ะ ต้องบอกว่า minus 20 advance และแอนนะคะ ยกมือเลยค่ะ บอกว่าขอลองกับหน้าตัวเองเลยค่ะ ใช้แล้วเนี่ยแอนชอบมาก เพราะว่าใช้ดีกว่าเดิมจริง ๆ เลยนะคะ minus 20 เนี่ยเนื้อครีมเขานะคะ ต้องมีสารสกัดทองคำค่ะ นี่ สูตรใหม่เนี่ยนะคะ ว้าวกว่าเดิมค่ะเราทาเนี่ยคือสัมผัสนุ่มแล้วก็ซึมไวมากอ่ะ มันคือประสบการณ์ทาครีมแบบใหม่ค่ะ ที่มีสารสกัดเปปไทด์นะคะ ที่มีกลไกทำงานคล้ายกับโบท็อกซ์เลยทีเดียว สูตรนี้นะคะจะช่วยทั้งเรื่องของริ้วรอยนะคะ จุดด่างดำนะคะ ใช้คืนแรกเนี่ยผิวชุ่มชื้นเลยค่ะ คือแบบรู้สึกได้เลยค่ะว่าเหมือนมีฟิล์มบางๆเนี่ยเคลือบผิวอยู่ทำให้หน้าเราดูเงานะคะ และแอนก็ติดใจใช้มาต่อเนื่องริ้วรอยความกระชับเนี่ยก็แลดูดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ กระปุกเดียวนี่คือจบเลยอันใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะ ไม่เหนียวด้วยนะคะ ต้องลองนะคะ minus 20 advance เพิ่มความมั่นใจให้ผิวในวัยเลข 4 เลข 5 แบบเราค่ะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าเปิดตัวสูตรใหม่ จัดโปรใหญ่ส่งท้ายนะคะ ปกติแล้ว 1 กระปุก 3,200 บาทนะคะ วันนี้ค่ะ 100 สายแรกนะคะ แอนให้ฟรีอีก 1 กระปุกใหญ่นะคะ และอีก 1 กระปุกไซส์พิเศษด้วยค่ะ รวมเป็น 3 กระปุกนะคะ ยังไม่พอค่ะวันนี้นะคะแอนมีกระเป๋า basket bag แบบนี้นะคะ มูลค่า 1,590 บาท ฟรีทั้งหมดรวมแล้ว 4 ชิ้นด้วยกันนะคะ ราคา 8,880 บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นค่ะ รีบโทรเลยนะคะที่ 1577 1577 หรือจะ add ไลน์ก็ได้ที่ไลน์ @minus20 ค่ะ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ เก็บเงินปลายทางจองสิทธิ์ก่อนเลยค่ะ รีบโทรมานะคะ พร้อมแล้วค่อยจ่ายค่ะ เพราะว่าเซตนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก ๆ นะคะ แอนใช้ได้ถึง 4 เดือนค่ะ เฉลี่ยวันละ 20 บาทเท่านั้นน่ะ minus 20 advance มาแรงจริง ๆ ค่ะ เจ้าแม่วงการเครื่องสำอางนะคะ ยังสั่งไปใช้ค่ะ แม่อ้วนรีเทิร์นนะคะ โอ้โห ชอบมาก เมื่อก่อนเนี่ยหน้าหมองเห็นริ้วรอยชัดมากตอนนี้สวยมากนะคะ ผิวหน้าก็แลดูเต่งตึงขึ้นด้วยค่ะค่ะ
คนดูเยอะมาก แล้วก็เปิดโปรใหม่แบบนี้ขอสายเพิ่มหน่อยได้ไหมฮะ
แอนให้อีก 5 นาทีเลยไม่จำกัดสาย
อ้าว คุณผู้ชมรีบเลยฮะ
รีบๆโทรเลยค่ะ
ได้ครีมไปถึง 3 กระปุกด้วยกันนะคะ พร้อมกระเป๋าเก๋ๆอีก 1 ใบทั้งหมด 4 ชิ้นค่ะ จากเกือบหมื่นเนี่ยเหลือเพียงแค่ 2,900 เท่านั้นเอง กระเป๋านี้มีจำนวนจำกัดนะ ต้องไวมาก ๆ เลย รีบโทรเลยนะคะที่ 1577 ค่ะ หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้ที่ Line @minus20 ค่ะ 5 นาทีนี้เราจับเวลาจริงนะคะ รีบโทรนะคะ ต้องโทรด่วนเลยค่ะที่ 1577 นะคะ หรือจะ add ไลน์ก็ได้ที่ Line @minus20 ค่ะ แอนใช้มา 6 ปีแล้วนะคะ แอนมั่นใจมากค่ะ สูตรใหม่เนี่ย มั่นใจยิ่งกว่าเดิมค่ะ 1577 รีบโทรเลยนะคะ
แม่ต้องบอกเลยฮะว่าคุณผู้ชมจะได้สวยดูแลผิวนะฮะ <laughs> แล้วก็วันนี้บรรยากาศพิเศษจริงๆนางเอกตลอดกาลมาอยู่ในรายการของเราครับพี่แอนซีเรียม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
มีคำถามอยากจะถามค่ะ
ครับผม
อยากทราบว่าทำไมถึงเลือกลูกสาวแม่
คือจริงๆแล้วผมมากลัวคุณแม่ด้วยนะครับ จริงๆfirst sight ที่ผมมองคุณแม่ไปคุณแม่น่าจะดุเจ้าระเบียบ
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมก็ชอบอะไรที่มีระเบียบเหมือนกันยังไงต่อแล้วคุณแม่มีงานอดิเรกไหมครับ
ปกติก็ปลูกต้นไม้เหมือนกันค่ะที่บ้านค่ะ
ชอบปลูกต้นไม้เหมือนกันใช่ไหมครับ
เป็นคนชอบทำความสะอาดบ้าน
อ๋อเหมือนแม่ผมเลย
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เหมือนคุณแม่ผมเลยครับ
ค่ะ
ผมนึกว่าคุณแม่จะดับไฟซะอีก
<laughs> ไม่ดับค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เช่นครับ
<laughs> เป็นไงคะเมื่อกี้คุยกับคุณแม่
คุณแม่น่ารักมากครับคุณแม่น่าจะ
จริงเหรอ
ใจดีกว่าที่คิดไว้เยอะ
ทำไมเรื่องหนูอ่ะ
น่ารักน่ารักดีครับใช่
จริงเหรอ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็ ไม่เหม็นท่อด้วยเรื่องของเรื่องก็เลยแบบน่าจะโอเค
<laughs> จริงๆตอนแรกที่เปิดไฟแล้วก็คุณแม่เปิดด้วยเพราะว่าแบบ อ่ะต้นไม้ละหนึ่งรักความสะอาดละหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบเป็นคนชอบคนที่แบบรักษาความสะอาดอยู่แล้วอะไรเงี้ยชอบอะไรที่มันเป็นระเบียบใช้ตรงไหนเก็บวางที่เดิมอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> แต่พี่กลัวคุณแม่ดับไฟมากเลย
แล้วแบบ <laughs> แล้วก็แบบ พอลุคที่สองมาปุ๊บคือ อืก็น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบชอบแบบ ดูมีอะไรน่าค้นหาดีดูแบบว่าดูทำได้ทุกอย่างหนูเป็นคนชอบที่แบบเออพี่ดูทำได้ทุกอย่างนะแล้วดูปกป้องหนูได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่ อ่าใช่ส่วนเรื่อง martial art ไม่ต้องห่วงนะพี่แบบพี่ก็ไม่ค่อยได้ซ้อมมากแล้วก็คงไม่มีนอนละเมออะไร
<laughs>
บนเวทีนี้ไม่ได้เปิดโอกาสแค่หนุ่มโสดกับสาวโสดมาเจอกันครับแต่ยังเปิดโอกาสให้คุณได้เจอแม่ของสาวโสดแน่นอนคุณอาจจะรู้จักผู้หญิงคนนั้นมากกว่าที่เคยและที่สำคัญสาวโสดก็จะได้มีใครสักคนที่ช่วยดูผู้ชายสักคนหนึ่งได้มากกว่าที่คุณมองเห็นเพราะฉะนั้น ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ครับมาสนุกสนานกับเรา QR Code มุมจอสแกนเลยครับและความสนุกทั้งหมดเรียกกลับมาดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาครับที่ youtube.com/tvthunderofficial
อย่ามัวแต่นั่งดูรีบๆมานะคะ แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันกับพวกเราใน Take Me Out Thailand
Take Me Out Thailand หนุ่มโสดคนต่อไป ดูทรงก็รู้ว่าไม่ธรรมดา
ขอดูก่อนเลยค่ะ
ไอ้ ตรงไหนที่เราชอบคนนี้เป็นพิเศษ
รอยยิ้ม แหมคนนี้อบอุ่นนะ
เผื่อเขาจะมีอะไรช้ำๆให้เราได้ดู
เตรียมตัวเลยช้ำแน่ๆ